อีโคคาร์สุดคุ้ม ขับง่ายประหยัดน้ำมัน ห้องโดยสารกว้างเกินตัว Suzuki Ciaz 1.2 GL ปี 2021 จากรถใหม่ 549,000 บาท ประหยัดเงินทันที 30% เหลือเพียง 255,000 บาท ผ่อนเบาๆ 5,000 ต้นค่ะคุณลูกค้า ได้รถเกียร์ออโต้ CVT ขับนุ่มนวล รถมือหนึ่งออกป้ายแดง ประหยัดน้ำมันถึง 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ รถสวยเกรด A ผ่านการตรวจสอบมี Inspection มีใบ Certificate รับประกันโครงสร้างตัวถัง กับเครื่องยนต์นะคะ 1,200 ซีซี เบนซิน แอร์แบ็ก2ใบเบรก ABS วิทยุ กล้องถอยหลัง กระจกไฟฟ้า ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ พร้อมใช้มากค่ะ สำหรับมือใหม่หัดขับ คนทำงานในเมือง หารถประหยัดใช้งานประจำวัน เก๋แนะนำคันนี้ค่ะ สนใจนัดดูรถกับเก๋ได้ที่ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย 5 ค่ะ 0818061242 ID Line KAEE 2808 ค่ะ เก๋ยินดีให้บริการค่ะ